เดี๋ยวคลิปนี้พาพี่ๆรับชมครับ New Altis นะ แล้วก็มี Camry ทั้งไฮบริดแล้วก็ 2.0G เข้าใหม่สีดำ สีขาว สีบลอนด์นะครับ มีนี่ GR Sport นะครับ แล้วก็มี 1.8 Sport ด้วย รวมถึงมี Honda Accord นะครับไฮบริด2คัน รวมถึง New Altis นะครับ ทั้งแบบไฮบริดและ 1.6 รุ่น G ใครสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับ คลิปนี้ได้ดูครบโซนพร้อมใช้เพชรยนต์แน่นอน สนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ครับเสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีนะครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่สุดในย่านนี้ คลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมครับ Camry นะครับรวมถึง Altis นะมีทั้งเป็น New Altis ครับแล้วก็ Altis ปีประมาณ 18-19 นะครับราคาเริ่มต้นแค่ 300,000 กว่าบาทครับรวมถึง Camry ครับมีทั้ง 2.0G แล้วก็ 2.5 เป็นแบบไฮบริดนะมีทั้งเข้าใหม่แล้วก็พร้อมใช้นะครับทุกคันนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะขอเป็นปี 18 ขึ้นไป ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79 ครับเริ่มต้น 2.79 ราคาที่ผมพูดไปจะเป็นราคาฟรีดาวน์นะผ่อนที่ 7 ปีนะครับเป็นราคาฟรีดาวน์ผ่อน 7 ปี ใครสนใจนะครับรถมือ 2 สักคันนะครับมาที่เพชรยนต์ได้เลยคันรถมือ 2 คุณภาพเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหาย และทุกคันครับมีบริการตรวจรถให้ 274 จุดครับ โดย Apple Auction นะครับ หรือบริษัทชิคนะ บริษัทใดบริษัทหนึ่ง เป็นมาตรฐานญี่ปุ่นและเยอรมันมาตรวจให้ 274 จุดครับ มีใบ cer มีใบการันตีออนไลน์ให้นะ ว่าทุกคันน่ะที่เราตรวจรถเนี่ยไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมค์กอไมค์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับ คันรถสวยคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ทุกวันนะ เดี๋ยววันนี้ครับพามารับชมกันนะ เริ่มต้นที่คันแรกขอเป็นดูคันนี้กันก่อนนะสำหรับAltis ครับ 1.8 GR Sport นะ เป็นแบบ GR Sport นะ เดี๋ยวมีตัว 1.8 Sport เข้ามาใหม่ด้วย คันนั้นได้เป็นปี 21 แต่คันนี้ได้เป็นปี 19 นะ เป็น 1.8 GR Sport ราคาประหยัดมากเลยครับ เป็นชุดแต่งเดิมโรงงานได้ล้อแม็กลายพิเศษแบบนี้นี่ครับ ได้แม็กลายพิเศษแบบนี้นะ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับเขาจะแต่งมาด้วยนะครับ เป็นตัวแต่งเดิมโรงงานนะครับ GR Sport ป้ายแดงออกมา 999,000 ครับ ป้ายแดงออกมา 999 นะ ตอนนี้ครับ 519,000 เองนะ 519 คันนี้ไมล์จะอยู่ประมาณ 160,000นะครับ เลขไมล์ประมาณ 160,000ครับ ได้ไฟโปรเจคเตอร์นะ มีไฟ daylight ข้างหน้าให้แล้วนะ กระจังหน้าเป็นตัวแต่งพิเศษนะครับ แล้วก็มีไฟ daylight ให้ด้วยนะ มีไฟ daylight มีไฟตัดหมอกให้นะครับ แม็กลายพิเศษ คันนี้ 519,000 เองนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,700 ย้ำนะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,700 ครับ ข้างในตรงนี้เป็นลวดลายนะ สีออกแดงๆเลือดหมูแบบนี้ กระจกเป็นแบบ one touch ครับ all auto เนี่ยพวงมาลัยหุ้มหนังให้เรียบร้อยครับ นี่มีpaddle shift ให้แล้วนะ นี่มี paddle shift ให้ครับ แล้วก็มีกล้องถอย มีจอ touch screen แอร์ปรับดิจิตอลออโต้เบาะของตัว GR จะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นเลยนะครับ Altis ทุกอันเนี่ยมันจะเป็นเบาะเหมือนตัว 1.6G เนาะนะครับ อยู่ที่สีว่าสีครีมหรือสีดำใช่ไหมแต่เนี่ย มันจะเป็นเบาะนะครับของตัว GR เฉพาะเลยนะครับปรับไฟฟ้าได้แบบนี้นะครับเป็นผิวสัมผัสแบบ soft touch แอร์แบ็ก7ใบครับคันนี้ป้ายแดงออกมาเกือบล้านนะครับ999,000 ตอนนี้แค่ 519,000 ไมล์160,000ครับแอร์หลังมีให้นะครับรถสวยน่าใช้เบาะหลังพับได้ครับมีที่วางแขนแบบนี้และเบาะหลังพับได้ด้วยคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,700 ครับสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาครับ 065-951-3374 ไลน์ครับ @pek152 ไหนๆแล้วดู GR Sport แล้วไปดู 1.8 Sport ไหมเพิ่งเข้ามานะครับมี 1.8 Sport เข้ามา 1 คันครับ คันนี้เป็นปี 2021 นะครับNew Altis น่ะเข้ามาใหม่ทยอยมาเยอะมาค่อนข้างเยอะนะแต่ Altis โฉมประมาณ 18-19 อ่ะไม่ค่อยเข้ามาเลยนะครับใครรอปี 18-19 ก็รอก่อนนะครับแต่โฉม New แบบนี้เข้ามาเยอะครับคันนี้ได้ปี 21 เลยนะครับ New Altis 1.8 Sport ปี 2021 นะครับคันนี้ 1.8 Sport ได้ปี 21 ปีใหม่ๆนะครับไมล์ก็ประมาณ 130,000 นะคันนี้ ไมล์ 130,000นะครับป้ายแดงก็เกือบล้าน 900,000 กว่าๆตอนนี้ครับ 579,000 579 ก็จะผ่อนอยู่ประมาณสัก 9,000 กว่าบาทนะประมาณ 9,300 9,400 ประมาณเนี้ยนะครับประมาณ 9,600 ขออภัย 9,500 9,600 นะผ่อนประมาณนี้ทะเบียน 2252 ครับ 1.8 Sport แตกต่างกับ GR ตรงที่ไม่มีชุดแต่งนะครับแต่โคมไฟเหมือนกันนะไม่มีไฟตัดหมอกไม่มีชุดแต่งกระจังหน้าไม่มีสเกิร์ตสปอยเลอร์ครับแม็กได้เป็น 17 นิ้วลายนี้นะครับแม็ก 17 ลายนี้นะครับก็ถือว่าเป็นลายที่เท่เหมือนกันนะเป็นดำเงาตัดโครเมียมแล้วได้แม็กใหญ่นะครับเป็นแม็กลายเดียวกับตัว 1.8 Hybrid High นะครับภายในได้เป็นเบาะสีดำคอนโซลดำครับแอร์แบ็ก7ใบเหมือนกันมีกล้องถอยมีจอ touch screen ให้ครบครับเบาะด้านคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้าคันนี้คุณได้ปีค่อนข้างใหม่ครับ 579,000 579เบาะหลังพับได้เหมือนกันนะครับเบาะหลังพับได้เหมือนกันเผื่อใครสนใจครับ 1.8 Sport คิดดู GR Sport อันนี้ 1.8 Sport ครับแต่ปีมันใหม่ได้ปี 21 นะครับไมล์ประมาณ 130,000 คันนี้ 579,000ผ่อนประมาณ 9,500 9,600 อ่ะนะสนใจทักมา 065-951-3374 ไว้ดูคันนี้แป๊บนึงครับเผื่อใครสนใจนะคันนี้ 500,000 กับอีก 9,000 นะฟรีดาวน์ผ่อน 8,700 ครับสำหรับ ตัวเขาเรียกว่าเอาผ่อนประมาณ 8,600 ขออภัยผ่อนประมาณ 8,600 8,700 ประมาณนี้แหละนะครับ CHR ครับ 1.8 นะครับตัวมิดเบนซินล้วนตัวท็อปสุดเบนซินล้วนนะคันนี้นะป้ายแดงออกมาประมาณล้านหนึ่งอะนะ1,600,000 ตอนนี้ 509,000 เองนะครับเป็น SUV crossover เครื่อง 1,800 เหมือนกับ Altis ตะเกียแหละนะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยนะครับมีหน้าจอเหมือนกันนะมี cruise control ให้ด้วยนะครับเบาะก็คล้ายๆกับตัว GR นะครับเบาะคล้ายๆตัว GR นะ เรียกได้ว่าเอาเบาะ GR เบาะอันเนี้ยไปใส่ GR ดีกว่านะครับแต่เบาะหลังตรงนี้มันพับได้และพับง่ายด้วยพับได้แบบ 40-60 ครับค่อนข้างอเนกประสงค์นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน6 8,000 กว่าๆประมาณ 8,600 8,700 นะครับเผื่อใครสนใจจัดได้จัดครับ 065-951-3374 สำหรับ CHR นะครับสีดำแบบนี้มาครับดูคันต่อไปไปกันต่อนะครับไปกันต่อดู Camry ไหมผมมี Camry คันนี้ นี่ Camry คันนี้เดี๋ยวผมขอดูราคาก่อน คันนี้ 899,000 นะครับ เป็น 2.5 ไฮบริดป้ายแดงประมาณล้านหกกว่าๆนะครับ ป้ายแดงล้านหกกว่าๆได้ 2.5 ไฮบริดประหยัดน้ำมันนะ คันนี้ไมล์แค่ 84,000 ครับ ได้ปี 20 นะ 899,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 กว่าๆนะครับ ได้ปี 20 ผ่อน 15,000 กว่าๆแบบไฮบริดด้วยนะ ประหยัดน้ำมันประมาณ 20 โลลิตรอะนะครับ ขับได้จริงนะครับ 20 โลลิตร ภายในนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า push start นะครับ cruise control นะครับกล้องถอยจอ touch screen นะครับเบรกมือไฟฟ้าที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายมีให้เลยนะครับสวยงามน่าใช้ครับ Camry เนี่ยเป็นรถที่ออกแบบมาให้คนที่นั่งหลังตรงเนี้ยเขานั่งสบายนะครับใครอยากให้คนที่บ้านเรานะนั่งสบายนะครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับมีแอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์นะแล้วก็นั่งสบายมีม่านไฟฟ้าหลังมีม่าน manual ข้างแบบนี้คันนี้ 899 ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 กว่านะสนใจสีดำนะครับราคาดีนะครับไมล์น้อยด้วยนะไมล์แค่ 84,000 ปี 20 คันนี้นะครับไม่ผิดหวังพี่ๆอย่างแน่นอน มาครับดูคันต่อไปสีขาวไหมสีขาวคันนี้อีกหนึ่งคันที่แนะนำครับ Camry ครับ 2.5 ไฮบริดครับสีขาวนะสีขาวมุกคันนี้นะครับทะเบียน 4697 นะคันนี้ 879,000 879 นะครับเป็น 2.5 ไฮบริดคันนี้ก็ไมล์ประมาณ 130,000 120,000ขออภัยไมล์122,000นะครับป้ายแดงก็ประมาณล้านหกกว่าๆนะตอนนี้ 879นะผ่อนประมาณ 15,000 879 ผ่อนประมาณ 15,000ครับรถสวยน่าใช้นะครับนี่มีซันรูฟนะมีซันรูฟให้แล้วนะครับนี่ใบปอศูนย์อยู่ พวกนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับรถบริษัทญี่ปุ่น พวกรถนายญี่ปุ่นนะครับผู้บริหารญี่ปุ่นนะปลดระวางนะเป็นรถผู้บริหารหมดสัญญานะครับเบาะแน่นๆตึงๆเลยมีกล้องถอยมีจอ touch screen นะครับประหยัดน้ำมัน 20 โลลิตรคันนี้คล้ายๆคันข้างหลังแต่ไมล์มันเยอะกว่านะครับราคามันเลยถูกกว่า 20,000 บาท ปี 20 เหมือนกัน แบตเตอรี่ยังรับประกันอีกนะประมาณ 6 ปีนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับ 2.5 ไฮบริดสีขาวมุกแบบนี้ไมล์120,000ราคา 879 ส่วนสีดำไมล์84,000 ปี 20 เหมือนกัน 899 นะครับสนใจคันไหนเลือกคันนั้นนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรง 0659513374 ครับ มาดูคันต่อไป คันนี้ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 479 แล้วลดเหลือ 459 มาใครเอาคันนี้เดี๋ยวผมพิเศษให้เหลือ 449 ไปนะครับ New Altis ครับ 1.6 รุ่น G ปี 19 นะครับ เป็น TNGA โฉมแรกนะครับ สีบลอนด์เป็นรถเขาเรียกรถผู้จัดการแล้วกันนะครับ หมดสัญญาปลดระวางนะใช้งานได้5ปีเปลี่ยนอะไรแบบนี้ ทะเบียน 7330 ครับ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน 7,500 เองนะเผื่อใครสนใจนะครับ TNGA โฉมแรกและ Altis โฉมเนี่ยช่วงล่างเป็นปีกนกคู่ครับ ขับนุ่มๆนะครับ ขับนุ่มๆ และดูภายในนะครับสวยงามน่าใช้สะอาดสะอ้านครับเบาะ bucket seat ผิวสัมผัส soft touch ครับเบรกตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบ Super CVTi นะครับแอร์หลังมีให้แล้วนะ เป็น Altis โฉมแรกเลยที่มีแอร์หลังครับแอร์แบ็กก็ 7 ใบเหมือนเดิม สนใจคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 ตลอดสัญญา 7 ปีนะครับ สนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ กดเบอร์ 065-951-3374 ครับ มาครับดูคันต่อไปดีกว่า มาดูคันต่อไปกัน มาเดี๋ยวพาดูมีทั้ง Camry มีทั้ง Altis มาดูคันนี้กันก่อน คันนี้ 499 ไมล์ 80,000 โอเค ไมล์น้อยนะครับไป 83,000นะคันนี้ New Altis ครับทะเบียนสวยจำง่าย 427 นะ 1.6 รุ่น G นะคันนี้ปี 19 ปลายปีครับรถหน่วยงานรถผู้บริหารมือเดียวปลดระวางไมล์น้อยครับไมล์ 83,000 กิโลทะเบียนสวยจำง่าย 427 ครับ 1.6 รุ่น G โฉม new นะสภาพดีครับรถสวยน่าใช้ไมล์น้อยนะไมล์ 80,000 นะครับไมล์แค่ 80,000 นะเฉลี่ยใช้งานก็ประมาณสักเดือนละประมาณพันกว่าโลนะครับเดือนละพันกว่าโลวันละประมาณสัก 40-50 โลนะครับนี่ภายในสวยงามน่าใช้ 499 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 แอร์หลังมีเบาะสะอาดสะอ้านนะครับแอร์หลังมีเบาะสะอาดสะอ้านนะครับกริบๆเลยคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนไมล์น้อยไมล์แค่ 80,000 โลสนใจทักมาครับ 065-951-3374 เดี๋ยวผมส่งรูปรถให้ดูนะครับ ไลน์ผมมี add ด้วยนะครับหรือโทร 065-951-3374 เดี๋ยวอัปเดตให้นะครับคันไหนน่าสนใจเราทักกันมาก่อนเดี๋ยวผมอัปเดตให้มาครับดูคันต่อไปคันนี้ 2866ขอดูราคาก่อน849เฮ้ยเป็นตัวไฮบริดที่ราคาประหยัดครับ Camry 2.5 ไฮบริดปี 19นะครับไมล์ประมาณ 130,000 ไมล์ 132,000 หรือ 3,000 ประมาณเนี้ยนะครับราคาดีครับ 849,000 ฟรีดาวนะครับ849เนี่ยฟรีดาวผ่อน7ปีจัดเต็มราคารถผ่อนแค่ 13,900 นะเห็นไหมผ่อนถูกนะครับสภาพดีนะครับผ่อนไม่แพงนะครับรถสวยน่าใช้ 849,000 ป้ายแดงออกมา1.6 ล้านกว่าๆนะถูกกว่าป้ายแดงก็ครึ่งนึงนะครับรถ5ปีครับแบตเตอรี่ยังรับประกันอีก5ปีนะครับรถสวยสภาพดีนะครับแนะนำเลยคันนี้รถสวยสภาพดีเผื่อใครสนใจนะครับไฮบริดเนี่ยมีสีบลอนด์เข้ามาใหม่ด้วยนะเป็นไฮบริดพรีเมียมนะครับส่วนคันนี้เดี๋ยวขอดูราคาก่อน719ไมล์ 160,000 ปี20นะ ไมล์ 160,000 ปี20ทะเบียน1301นะถ้าใครอยากได้ 2.0G ปีประมาณ20เนี่ยผมมีไมล์ 150,000 ไมล์ 160,000 แค่719นะครับแต่ถ้าคุณอยากได้ไมล์น้อยกว่านี้ก็มีนะแต่ราคาก็จะขยับขึ้นมีสีขาวเข้ามาใหม่ด้วย 2.0G สีขาวมุกราคาไมล์ 80,000 นะราคา749 ปี 19นะใครสนใจสีขาวมุกคุณทักมาได้ครับ 065-951-3374 มาครับ New Altis อีก1คันที่น่าใช้คันนี้ปรับราคาลงครับจากหน้าป้าย499อ่ะ เหลือแค่ 469,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,900 เองนะครับทะเบียน 5746 มาปรับราคาลง New Altis 1.6 รุ่น G ครับปี 19 ปลายปีไมล์แค่ 115,000 นะครับคันนี้บอกเลยว่าหลุดจองมานะครับหลุดจองมาใครอยากได้ผมแนะนำคันนี้คุ้มครับไมล์มันแค่100,000นะไมล์แสนต้นนะครับเป็นรถประวัติศูนย์นะครับเช็คศูนย์มาตลอดสภาพภายในสะอาดสะอ้านนะครับแอร์หลังมีแอร์แบ็กก็7ใบนะครับช่วงล่างเป็นปีกนกคู่แล้วนะครับแยกอิสระซ้ายขวาคันนี้คุ้มครับผ่อน 7,900 ตลอดสัญญาฟรีดาวน์จัด 469,000 ผ่อนอยู่ที่ 7,900 นะฮะสนใจทักได้นะคันนี้ 0659513374 ครับ มาดูกันต่อนะครับ คันนี้389,000 ผ่อน 6,500 ครับ ไมล์140,000ทะเบียน 6230 ครับ Altis นะปี 18 นะโฉมนี้เนี่ยทยอยเข้ามาน้อยนะครับ ไม่ค่อยได้เข้ามาเลย ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะเป็นโฉม new นะครับ ใครอยากได้คันนี้ราคาประหยัดครับ 389,000 ปี 18 นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 นะครับ ส่วนคันข้างๆนะ 419 นะครับ ราคามันโดดนิดนึงอ่ะมันเป็นล็อตเก่านะครับ ไมล์101,000นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 7,100นะเผื่อใครสนใจปี 19 เนี่ยผมมี ราคาพิเศษนะให้คันหนึ่งนะครับไมล์ประมาณ120,000นะครับปี 19 นะสีบลอนด์แบบเนี้ย1.6 รุ่น G นะครับราคาหน้าป้าย 49,000 ผมลดให้10,000เอาเหลือ 399 นะผ่อน 6,700นะครับใครสนใจโฉมนี้นะครับปี 18 ปี 19 ทักมา เดี๋ยวส่งคันเด็ดๆให้ดู มาดูคันต่อไปครับ คันนี้เป็น 1.8e นะรถบ้านมือเดียวนะแต่สภาพดีครับ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ประมาณ 91,000นะครับ 1.8e ปี 18 สภาพดีครับ เบาะดำคอนโซลดำไมล์91,000 เองนะครับ 49,000 ผ่อน 6,900 ตลอดสัญญานะเผื่อใครสนใจครับผ่อน 6,900 จัดได้จัด มาคันต่อไปไฮบริดมั่งนะครับไฮบริดมิดนะครับปี 19.20 คันนี้ทะเบียน 6632 ครับ 1.8 ไฮบริดมิดมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนเบาะหลังพับได้ครับ รถสวยสภาพดีไฮบริดสีเทาดำนะฮะปี 19.20 ไมล์99,000 คันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนประมาณ 9,500นะฟรีดาวน์ผ่อน 9,500 ราคา 569,000 บาทนะครับมาดูคันต่อไปไฮบริด Entry เมื่อกี้เราดูไฮบริดมิดเนาะอันนี้ไฮบริด Entry ครับข้างหน้าถ่ายไม่ได้รถจอดอยู่เดี๋ยวถ่ายข้างหลังนะครับคันนี้สภาพดีไมล์50,000นะครับใครอยากได้รถไฮบริดครับเป็นของ Toyota นะครับ 1.8 Hybrid Entry ทะเบียน 3248 คันนี้ไมล์55,000ครับปี 19 ปลายปีจด 20 สีดำนะครับตัว Entry นะครับเบาะดำคอนโซลดำนะภายนอกก็สีดำ559,000 559 ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ต้นๆนะ9,300 ประมาณนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 9,300นะรถสวยน่าใช้ครับนี่นะภายในสีดำนะเบาะกริบๆนะไม่มีเขาเรียกว่า ย้วยเนาะไม่มีพับลงนะครับไมล์มันน้อยครับเบาะสภาพดีข้างหลังก็สะอาดสะอ้านมีแอร์หลังครับแอร์แบ็กก็7ใบเผื่อใครสนใจนะครับ Altis ครับคันนี้แนะนำเลยนะทะเบียน 3248 นะครับรถสวยน่าใช้นะครับไมล์น้อยไมล์แค่ 50,000 โลนะสนใจติดต่อเข้ามาครับ 065 951 3374 ไปปิดท้ายด้วย Accord ครับ 2 คัน มี Accord ปี 20 กับปี 19 ไฮบริดทั้งคู่เลยนะครับ Accord 2 คันนี้ คันเนี่ยครับ 7015 เนี่ยเป็น Accord 2.0 ไฮบริดนะ ป้ายแดงมันออกมาประมาณ1.6 ล้านกว่า1,630,000นะครับ 2.0 ไฮบริดปี 20 ครับ ไมล์แค่ 101,000นะครับ ได้แม็ก 18 ลายโคตรเท่คุณดูนะครับแม็ก 18 นิ้วลายโคตรเท่นะครับ อันนี้ก็สภาพดีนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าภายในหรูหราน่าใช้ครับ รองรับ Apple CarPlay นะครับ เป็นเกียร์ ECVT นะครับแล้วก็ไฮบริดของ Accord เนี่ยของค่าย Honda เนี่ยครับมันเป็นแบตลิเธียมไอออนแล้วนะน้ำหนักเบานะคุณภาพสูงนะครับมีมอเตอร์ 2 ตัวนะครับทำงานร่วมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 นะครับ 2,000 ซีซีนั่นแหละนะครับก็ได้ถึง 215 แรงม้านะครับรองรับแค่ Apple CarPlay นะครับมีระบบ Honda Sensing นะครับการเขาเรียกว่าแจ้งเตือนการชนหน้าอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีระบบความปลอดภัยที่มันดีขึ้นนะครับในตัวไฮบริดอันนี้ 2.0 ไฮบริดป้ายแดง1.6 ล้านกว่าๆครับตอนนี้ 869,000 ได้ปี 20 แบตเตอรี่รับประกัน 10 ปีดังนั้นมันยังรับประกันอีกถึง 6 ปีเต็มไมล์100,000ครับโคตรคุ้มราคาหายไปครึ่งนึงอะนะครับได้สีขาวมุกด้วยนะครับใครสนใจคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 15,000คันนี้มาดูคันต่อไปครับคันต่อไปเป็นเหมือนกับคันข้างๆเลยแต่เก่ากว่า1ปีไมล์ 106,000นะครับ Accord 2.0 Hybrid เหมือนกันสีบรอนซ์เงินนะครับทะเบียน 3391 คันนี้ไมล์ 106,000 ปี 19 ครับราคาดี 839,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 14,000ฟรีดาวน์ผ่อน 14,200 ประมาณเนี้ยนะครับคุณได้ Accord หรูๆแบบนี้ไปใช้งานนะสีบลอนด์สีขาวเรามีนะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้ครับ 065-951-3374 คลิปนี้นะคุณได้ดูทั้ง Camry ครับได้ดูทั้ง Altis นะครับทั้งเข้าใหม่แล้วก็จอดพร้อมขายเนาะนะครับไฮบริดไม่ไฮบริดนะครับมีครบเลยนะครับใครสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้ครับติดต่อหาผมได้โดยตรงครับเป๊กครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์ 065-951-3374 ครับไลน์ครับ @pek152 นะครับรถสวยอยู่ไม่นานใครสนใจคันไหนรุ่นไหนคุณทักมาได้ผมยินดีให้คำปรึกษาครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ทุกวันวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ